สวัสดีครับพบกับ Professional Skill by Nesper Shift Your Experience to Drive Your Success ใน EP นี้เราจะมาดูความสัมพันธ์ระหว่างขนาดระยะห่าง ความขนาน และความราบในการควบคุมพื้นผิวของชิ้นงานกันครับว่าการควบคุมทั้ง 3 แบบนี้มีความสัมพันธ์กันอย่างไร มาลองพิจารณาแบบงานตัวอย่างกันครับ เราจะพบว่าพื้นผิวของชิ้นงานด้านบนจะมีการควบคุมอยู่ทั้งหมด 3 รูปแบบ รูปแบบแรกคือการกำหนดขนาดระยะห่างของพื้นผิวด้วยขนาด 100 รูปแบบที่ 2 คือการควบคุมความขนานของพื้นผิวเทียบกับ Datum A ด้วยสัญลักษณ์ GD Anti Parallelism และสุดท้ายคือการควบคุมความราบของพื้นผิวด้วยสัญลักษณ์ GD Anti Flatness เรามาพิจารณาขนาดระยะห่างของชิ้นงานกันก่อนครับ ในแบบงานมีการระบุการควบคุมระยะห่างของพื้นผิวด้วยขนาด 100 บวก 0.4 ลบ 0 ขนาดรูปแบบนี้เป็นขนาดที่ใช้ในการควบคุมระยะห่างในแต่ละตำแหน่งบนพื้นผิว ซึ่งจากแบบงานตัวอย่างก็คือการควบคุมระยะห่างระหว่างพื้นผิวด้านบนถึงพื้นผิวด้านล่าง ขอบเขตความคลาดเคลื่อนของขนาดระยะห่างจะมีลักษณะเป็นระนาบคู่ขนาน โดยขีดจำกัดด้านบนของขอบเขตความคลาดเคลื่อนจะมีค่าเท่ากับ 100.4 ส่วนขีดจำกัดด้านล่างของขอบเขตความคลาดเคลื่อนจะมีค่าเท่ากับ 100.0 ดังนั้นความกว้างของขอบเขตความคลาดเคลื่อนนี้จะมีค่าเท่ากับ 0.4 พื้นผิวของชิ้นงานที่ถูกควบคุมด้วยขนาดระยะห่างจะต้องอยู่ในขอบเขตความคลาดเคลื่อนนี้ เราถึงจะยอมรับชิ้นงาน จากแบบงานตัวอย่างจะพบว่าชิ้นงานสามารถเอียงได้มากที่สุดเท่ากับ 0.4 ซึ่งลักษณะของการเอียงอย่างที่เห็นก็คือความขนานนั่นเอง ถัดไปเราจะมาพิจารณาการควบคุมรูปร่างรูปทรงของชิ้นงาน ซึ่งก็คือค่าความขนาน จากแบบงานตัวอย่างจะมีการกำหนดสัญลักษณ์ GD Anti Parallelism อ้างอิงกับ Datum A โดยกำหนดค่าความคลาดเคลื่อนเท่ากับ 0.2 ขอบเขตความคลาดเคลื่อนของความขนานจะมีลักษณะเป็นระนาบคู่ขนาน จากแบบงานตัวอย่าง ความกว้างของขอบเขตความคลาดเคลื่อนจะมีค่าเท่ากับ 0.2 ตามที่ระบุไว้ในกรอบสัญลักษณ์ GDNT โดยขอบเขตความคลาดเคลื่อนนี้จะไม่ถูกควบคุมการจัดวางตำแหน่ง แต่จะเป็นการควบคุมการจัดวางทิศทางให้ขนานกับ Datum A เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ดังนั้นค่าความขนานของพื้นผิวจะถูกควบคุมให้แคบลง โดยอย่างน้อยผลต่างของขนาดที่มากที่สุด กับขนาดที่น้อยที่สุด จะมีค่าไม่เกิน 0.2 ขอบเขตความคลาดเคลื่อนของความขนานจะสามารถขยับขึ้นลงได้ เพราะไม่ได้ถูกควบคุมตำแหน่ง แต่ขอบเขตความคลาดเคลื่อนของความขนานจะต้องจัดวางอยู่ในขอบเขตความคลาดเคลื่อนของขนาด พื้นผิวของชิ้นงานที่ถูกควบคุมด้วยความขนานจะต้องอยู่ในขอบเขตความคลาดเคลื่อนนี้เราถึงจะยอมรับชิ้นงาน และจากแบบงานที่เห็น เราจะพบว่าชิ้นงานสามารถนูนได้มากที่สุดเท่ากับ 0.2 ซึ่งลักษณะของความบิ่นเบนที่เห็นก็คือค่าความราบนั่นเอง เราจะมาพิจารณาการควบคุมรูปร่างรูปทรงอย่างสุดท้ายของชิ้นงาน ซึ่งก็คือค่าความราบ จากแบบงานตัวอย่างจะมีการกำหนดสัญลักษณ์ GDNT Flatness โดยกำหนดค่าความคลาดเคลื่อนเท่ากับ 0.1 ขอบเขตความคลาดเคลื่อนของความราบจะมีลักษณะเป็นระนาบคู่ขนานเช่นกัน แบบงานตัวอย่างจะมีค่าความกว้างของขอบเขตความคลาดเคลื่อนความราบเท่ากับ 0.1 ตามที่ระบุไว้ในกรอบสัญลักษณ์ GDNT โดยขอบเขตความคลาดเคลื่อนนี้จะมีอิสระทั้งการขยับและหมุนในทุกทิศทาง ดังนั้นค่าความราบของชิ้นงานจะถูกควบคุมให้แคบลง โดยพื้นผิวจะเกิดการนูนหรือเว้าได้มากที่สุด ไม่เกิน 0.1 ถ้าขอบเขตความคลาดเคลื่อนเกิดการขยับหรือหมุน ขอบเขตความคลาดเคลื่อนนี้จะต้องจัดวางอยู่ในขอบเขตความคลาดเคลื่อนของความขนานเสมอ และนี่ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างขนาดระยะห่าง ความขนาน และความราบที่ใช้ในการควบคุมพื้นผิว เราจะเห็นว่าขอบเขตความคลาดเคลื่อนของขนาดจะมีค่ามากที่สุด รองลงมาคือขอบเขตความคลาดเคลื่อนของความขนาน ซึ่งจะถูกจัดวางอยู่ภายในขอบเขตความคลาดเคลื่อนของขนาด โดยความขนานจะสามารถขยับตำแหน่งได้ แต่ไม่สามารถที่จะหมุนได้ และสุดท้ายคือขอบเขตความคลาดเคลื่อนของความราบที่มีค่าน้อยที่สุด และถูกจัดวางอยู่ภายในขอบเขตความคลาดเคลื่อนของความขนานอีกที โดยขอบเขตความคลาดเคลื่อนของความราบจะมีอิสระในการขยับและหมุนภายในขอบเขตความคลาดเคลื่อนของความขนาน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ